มาด้วยเสียงหวอเลยว่ะ
จ้วงทำอะไรจ้วงจ้วงทำอะไร
นี่คือยังไม่ปีใหม่นี่คือกะจะป่วยแล้วใช่ไหม <laughs> ไปนะฮะ
คนตายรีบๆไปเร็วกันที่เขาจะหมดลมเย่
ไม่รู้จะพูดยังไงดีเนี่ย <laughs> วันนี้เราอยู่กับ map ใหม่นะฮะ map The Legends of the Poro King
แมป เดิมพี่แต่โหมดหนึ่ง
The Legends of the Poro King
Gotta catch them all
รองเท้าข้างหนึ่ง
ดูโพโลของเราสิโพโลเราน่ารักมากเลยนะดูสิทำมันจากเหล็กกล้า
โปโลยิงไปเลย
ไปเลยโพโลฉันเลือกนายไปเลยโปเกมอนเฮ้ยไม่โดนอ่ะไม่โดนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันสม
เนอะ
มุดดินดีกว่าวู้ ไม่ทำอะไรแล้วมุดดินวู
โอ้ย
อาชีไปกิ้น
มุดดิน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
มุดดิน
วินวอลกัน เฮ้ยบอสลง
เย
มาแล้วมาแล้วท่าน
่
ในหญ้า
ราชา
แล้วมึงมาลงอะไรในหญ้าเนี่ย
ท่านราชา
คนที่ปาโดนมันจะไปลงที่คนนั้นไง
อู้
ไปเลย
ไปเลยเซตฉันเลือกแก
ครั้งสุดท้าย
อ๋อเลือดเต็ม
ฟังระเบิดไปแล้วโคบี
ควางโพโลไปแล้วโอบี
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมจังหวะนี้
ไม่โดนเลย
ไหลป้อมไหลป้อม มาทำไมป้อมทีกูเนี่ย
รอบนี่มุดดิน
แม่คอมชอบค้างตอนจะบวกวะ
คนหิวคนหิวมันต้องเป็นแบบนี้
คน
ลาก่อนนะสเกล
เอ้ย
ไม่ Nakgamer จะตายแล้วมา
Holy shit แอก
นี่อ่ะทะลุเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
หายไปเลยวะ
ต้องโกหก
รอเล่น
ตัวโกหกพี่
แย่
รอ
<laughs> พี่
พี่นาค
เล่นรอเล่น
ใจเย็นใจเย็น
พี่นาค
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
บอกผมทีนั่นคือแผน
กูบอกว่ารอเล่น
บอกผมทีนั่นคือแผน
อะโดเคน
นี่กล้วย
โอ้ยเขียดบินวอลนิดเดียวเลยอะแล้วทำไมกูบางจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวใครจะตายเนี่ยไม่เห็น
โอ้โหโอ้โห นี่คือไฟครั้งแรกนะฮะโอ้โห
เนี่ยได้คิวแล้วน่ารักที่สุด
ขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปเลยเล็กไซ
เฮ้ยผมว้าไปแล้วว
โปเกมอนเอ็กไวโอ้ยเต็มหน้าเลย
ีสวัสดีครับทุกคน ดับ วัชพืช
เย้มาแล้ว
เออเออผิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
มาพร้อมรีเวนเลย
แล้วก็เย่แล้วเย่
อ้าวได้อยู่
ไหนใครทำอะไรเฮีย
ไม่ตายเลย
รถด่วนขบวนสุดท้ายปุ๊กกู
รถด่วน
ไม่โดนอะไรเลยสตันอีกจบเลิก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 
รถด่วนเบรกเลย
รถไฟดีเลยบาย <laughs> มุดดินหนีมุดดินหนี
พี่รีบใจเย็นพี่รีบใจเย็น
เอาติด ศพติดดิน
จะรีบผมไม่มีอันตินะ
พี่รีบใจเย็น
ไม่เป็นไรแอก
นี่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 
ไม่เป็นไรแอก
นี่ Nakgamer ระเบิด
ฉันยังไม่ตาย คุณไม่เอา ที่รักฉันกลัว
มุดดินหนีมาคนเราอ่ะคนเราอ่ะ
ตีกูดิตีกูดิเอ้
ไม่ที่รักฉันกลัว
จะรีบเกิดมาใหม่แล้ว
ไม่อ่ะ
นั่นไม่ใช่ผมนะพี่นาค
โอ้ยค้าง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 เกมค้างชิบหายเกมค้างอ่ะ
เฮ้ย
What the fuck เกมค้างตายเลยอ่ะอะไรวะ
เย่
เกมค้างแล้วตายเลยอ่ะอะไรวะ
ฆ่ามัน
ก็เปิด
คิงนั่นแหละสวย
ไอ้เหี้ยคิงโบโลฆ่าตายว่ะไปแล้ว Nakgamer ผู้พิชิตชัย
ฆ่ามัน
ฉัน ไปแล้วฉันบินไปแล้ว ไม่ยิง ไม่
What the fuck ยังไม่ทำอะไรเลยชนะแล้ว เย้
<laughs>